โอ้โหทำยังไงดีอะ
ทำอะไรครับ
จะสิ้นปีแล้วเนี่ย
เอ้า
ก็ต้องอวยพรขอบคุณคุณผู้ชมสิครับ
เอ
เออคุณผู้ชมครับจะสิ้นปีสองพันสิบห้าแล้วนะฮะแล้วปีหน้าก็สองพันสิบหกแล้ว
อ มันถูกต้องอยู่แล้วล่ะ
มันจะเป็นสองพันสิบเจ็ดเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมฮะในนามรายการล้ำหน้าโชว์นะฮะเราสามคนครับ
ครับผมปีทุกคนของมือถือครับ
ปีเตอร์กู ผมพี่หลามจิโกไอที
อาจารย์สุภเดชครับผม
อ่าเราทั้งสามคนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการมาตลอดนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย
ใช่แล้วครับโอ้
เออ
โอ้โหนึกกันสดๆเลยนะนี่ไม่ได้เตรียมเลยมีใครมั่งมีใครมั่ง
โห ครับผม
คิงไอที
ขอบคุณขอบคุณเคทีใช่ไหมขอบคุณโนเกีย
เออ
ไอโมบาย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหขอบคุณใครอีกขอบคุณแพนโทนิก
ดีแท็ก เออ
ขอบคุณโฟกัส
โอ้
เออ
ขอบคุณคอม
โหย
Microsoft
มี่
อ่า
ขอบคุณเอฟเฟซบุ๊กแบตเตอรี่
เอ่อ เอฟ บี แบตเตอรี่
นึกว่าเฟซบุ๊กแบตเตอรี่นะ
นะฮะและขอบคุณเนชั่นด้วยนะฮะ
ใช่
เออ
เจ้าของช่องนะที่ทำให้มีโอกาสให้เราได้เข้ามาอยู่ในส่วนหนึ่งของ
ครับ
Nation Channel ครับ
นี่และที่ไม่ขอบคุณไม่ได้เลยคือคุณผู้ชมครับ
นั่น
คุณที่กำลังดูอยู่นั่นแหละ
นั่นแหละ
นะขอบคุณทุกท่านนะที่ที่ให้การติดตามนะฮะรายการล้ำหน้าโชว์นี้ก็ถือว่าพ้นตั้งไข่ไปแล้วนะถ้าเป็นเด็กก็เดินได้แล้ว
อืม อ่า
อ่าปีหน้าปีที่สองเนี่ยสองพันสิบหกเนี่ยจะต้องสนุกแน่นอน
ครับผม
เราจะไม่หยุดพัฒนารายการครับเราจะทำสิ่งใหม่ๆมาให้คุณดูขึ้นเรื่อยๆเริ่มต้นจากปีใหม่เนี่ยเดี๋ยววันที่สามเนี่ยเราเปลี่ยนกราฟิก title รายการใหม่หมดเลย
โอ้
เออ
เพลงเพิงใหม่หมดโอ้โหสวยงาม
สวยงามมาก นะฮะ
แล้วแล้วมุกตลกในรายการอ่ะ
มุกตลกนี่เราจะลดลงอ้าว <laughs> คือมันมีบางคนไง
เออ
บางคนก็บอกว่าพี่ครับช่วยตลกน้อยๆหน่อยได้ไหมครับขอสาระผมก็
นะ
ฮะ
อยากจะบอกว่าพี่ครับแค่นี้บ้านเมืองก็เครียดพอแล้วพี่จะสาระไปเยอะแยะทำไม
ครับ
<laughs> นะฮะก็ตลกตลกไปเถอะเอาชีวิตให้สบายๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่แน่นอนเนื้อหาสาระยังมีด้วยนะฮะ
อ่
อ่า
ครับผม
าอ่ะคุณปิดท้าย
อ่ะอย่างนั้นเลยเหรอ เทคโนโลยีในปีหน้าจะเป็นสนามที่สนุกแล้วก็เรียกเป็นสงครามที่น่าตื่นเต้นมากติดตามรายการเราไว้นะครับผมและจะทำให้คุณมีความสุขในการใช้เทคโนโลยีมากขึ้นครับ
อ่า อ่า โอ้โหพูดเหมือนสปอตโปรโมเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าเป็นผมนะเทคโนโลยีปีหน้ามันก็คล้ายๆปีนี้แหละครับ
ฮะเป็นงั้นไป
ดูดูกันไป สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
อ้าวที่ไปครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ